บรรยากาศตอนเช้าๆคนยังไม่เยอะนะครับ วัดพิกุลทอง ตอนนี้ประมาณสัก สิบโมงนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะไปเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรี <laughs> ซึ่งสถานที่แรกที่เราจะไปนะครับ ก็คือวัดพิกุลทอง ห่างจากบ้านผมประมาณเกือบสองร้อยกิโลเมตรนะครับ ก็ต้องออกแต่เช้านะครับ แวะเติมพลังกันก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไปต่อ อีกประมาณ สี่สิบกิโลนะครับ ก็จะถึง วัดพิกุลทอง ขอลองท้องด้วยมาม่า ก่อนนะครับ ผมออกจากจังหวัดปราจีนบุรีมาถึงนครนายกนะครับ ก็ต้องเปิด จี พี เอส นะครับ เนื่องจากไม่รู้ทาง ผมก็วิ่งอยู่บนถนนหมายเลข สามสิบสาม นะครับ แล้วก็ตัดเข้าถนนหมายเลข สามสิบสอง เพื่อที่จะไปวัดพิกุลทอง และนี่คงจะเป็นถนนหมายเลข สามสิบสอง เสน่ห์ของการโรดทริปตอนเช้าๆก็คือการได้เห็นการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คน ต่างๆมากมายนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงจุดหมายแรกนะครับ วัดพิกุลทอง มาถึงประมาณ สิบโมงเช้านะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพิกุลทองนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ บรรยากาศตอนเช้าร่มรื่นดีมากเลยนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆคนยังไม่เยอะนะครับ วัดพิกุลทอง ตอนนี้ประมาณสัก สิบโมงนะครับ ผมออกจากบ้านมาตีห้าครึ่งนะครับ ถึงนี่ประมาณสิบโมงนะครับ มีหลงอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ จี พี เอส พาหลงนะครับ อยู่แถวถนนเส้นสามสิบสาม สามสิบสองนะครับ ผมหลงอยู่แถวนั้นประมาณสัก ยี่สิบนาทีนะครับ มั่ว <laughs> มามั่วครับ
เสริมดวงชะตา ฝากแผ่นดวงประจำวันเกิดนะใต้ฐานพระองค์ใหญ่
อยู่เบื้องหน้าผมก็เป็นพระพุทธสุวรรณมงคลมหามุนีนะครับ
แล้วก็ทำบุญในด้านชื่อเสียงการเจรจา ถวายระฆังเงินระฆังทอง
พระพุทธรูปองค์ใหญ่ปางประธานพรนะครับ
เป็นลำดับต่อไป อ่านั่นก็เป็นกิจกรรมแต่ละจุดนะครับที่ศาลาด้านหน้า เสร็จแล้วนะครับ
วัดพิกุลทองหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดหลวงพ่อแพร ก็เป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ที่คนที่ชอบทำบุญไม่ควรพลาด หลังจากที่เดินชมความงามของวัดได้สักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็จะแวะมาให้อาหารปลากัน
เข้ามา ให้น้อง ใส่รองเท้าใส่รองเท้าเลยใส่รองเท้าเลย
ก็ได้เวลาที่เราต้องไป หาอะไรกินก่อนนะครับ หิว จุดหมายต่อไปนะครับ เราก็จะไปที่วัดโพเก้าต้นนะครับ เราจะไปหาอะไรกินที่ตลาดย้อนยุคบ้านละจันกันนะครับ จากวัดพิกุลทองไปที่วัดโพธิ์เก้าต้นใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ระยะทางประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะครับ
เชิญถ่ายชีวิตโคกระบือแล้วแต่กำลังศรัทธาค่ะ เชิญถ่ายชีวิตโคกระบือแล้วแต่กำลังศรัทธาค่ะ
เบอร์ เอายาไปก่อน
เชิญถ่ายชีวิตโคกระบือแล้วแต่กำลังศรัทธาค่ะ
กินไหม ไม่กิน
เชิญถ่ายชีวิตโคกระบือแล้วแต่กำลังศรัทธาค่ะ เชิญถ่ายชีวิตโคกระบือแล้วแต่กำลังศรัทธาค่ะ
นี่เอาวัว
เชิญถ่ายชีวิตโคกระบือแล้วแต่กำลังศรัทธาค่ะ
ขอจับหน่อย น่ารัก
เชิญถ่ายชีวิตโคกระบือแล้วแต่กำลังศรัทธาค่ะ เชิญถ่ายชีวิตโคกระบือแล้วแต่กำลังศรัทธาค่ะ ขอเชิญนั่งรถม้าการกุศลท่านละห้าสิบบาทนะคะ ขอเชิญนั่งรถม้าการกุศลท่านละห้าสิบบาทนะคะ
ตลาดไทยย้อนยุคบ้านละจันก็มีอาหารให้เราเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ก็พูดเพราะนะครับ เจ้าคะเจ้าขา อาจจะฟังไม่ค่อยคุ้นหูนะครับ แต่ก็รู้สึกดี น้ำตาลสดนะครับ แล้วก็ ผัดไทยโบราณ ไปครับกินกัน บริเวณนี้ก็จะเป็นองค์จำลองของพระธาตุต่างๆนะครับ อย่างเช่นพระธาตุดอยสุเทพอย่างนี้นะครับ ผมก็เดินให้อาหารย่อยมาสักพักแล้วนะครับ ก็จะแวะมากราบขอพรพระเจ้าตากสิน ถ้าแวะมาเที่ยวที่วัดโพธิ์เก้าต้นนะครับ ก็อย่าลืมแวะมาสักการะหลวงปู่ธรรมโชติด้วยนะครับ
เรียบร้อยครับ ฝนตก ตกแรงด้วย ก็เลยต้องอยู่กับ น้องมอ ป้อนป้อน เก่งมาก น่ารักเลย จุดนี้จะเป็นจุดที่ไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ
ฝนหยุดตกแล้วนะครับ ก็ได้เวลาออกเดินทางไปสถานที่สุดท้ายนะครับ วัดพระนอนจักรสีห์ ทริปหน้าร้อนที่สิงห์บุรีนี่ก็ชุ่มฉ่ำกันไปทั้งกายและใจเลยนะครับ
ฝนดีครับ ชุ่มชื้นกันเลยทีเดียว เขาว่าฝนทำให้คนเหงา
วัดพระนอนจักรสีห์ก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะครับ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี หลวงพ่อพระนอนจักรสีห์เป็นรูปของพระพุทธเจ้าปางไสยาสน์เทศนาปาฏิหาริย์ โดยหันพระเศียรชี้ไปทางทิศตะวันออก หันพระพักตร์ไปทางทิศเหนือนะครับ มีความงดงามอย่างมาก หลังจากนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะครับ ซึ่งผมรู้อยู่แล้วว่าต้องเปียกฝนแน่นอน ไว้เจอกันใหม่ครับผม